ไอ้ตรงจุดเนี้ยที่หาดยามูถูกไหม
หาดยามูครับ
เอ่อที่เธอจะให้ทบสี่พันห้า
เขาบอกเดินเป็นหาดเงียบๆตอนนี้เป็นหาดที่ดังมาก
ไม่เดี๋ยวเล่าให้ฟังคือคุณเคยเห็นภาพมุมสูงของหาดนี้ไหมของโครงการนี้ไหมไปดูภาพมุมสูงกันอ่านี่คือภาพมุมสูงของโครงการที่เกิดเรื่องนี้ทั้งหมดนี่
อืม อืม
นี่คือหาดยามู นี่คือหาดยามู
โอ
แล้วไอ้ตรงที่เป็นตรงที่เป็นอยู่ไอ้ตรงทรายๆเห็นไหมตรงทรายๆนั่นน่ะนั่นน่ะ
้ ครับอ่า
นั่นน่ะก่อนหน้านี้เป็นหาดสาธารณะแต่ตอนนี้เห็นไหมเห็นไหมบ้านเศรษฐีเต็มเลยเห็นไหม
ใช่คฤหาสน์
มันจึงไม่สาธารณะเขากำลังจะเอาคำว่าสาธารณะคืนกลับมานี่คือภาพมุมสูงของหาดยามูซึ่งสวยมากในภูเก็ต
ครับ
คำถามคือทำไมเราเพิ่งได้ยินหาดยามูแล้วได้ยินจากกำมะลาแล้วได้ยินจากหาดป่าตอง
ป่าตองอืม
เออได้ยินจากหาดอะไรไรวา
ไรวา
ยามูนี่มายังไงมาอย่างนี้พี่ปูและท่านผู้ชมคือหาดหาดนี้เนี่ย บางส่วนนะบางส่วนของหาดนี้เคยเป็นสุสาน อันเนื่องมาจากว่าคือด้านหน้าติดทะเลด้านหลังเนี่ยมันสูงเหมือนภูเขา
อืม มีภูเขาอ่า
จึงเป็นทำเลที่ดีสำหรับสุสานขณะเดียวกันก็เป็นทำเลที่ดีสำหรับวิลล่าด้วยเอ่อ
ครับ <laughs>